สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องเสือทอง และน้องกวางทองค่ะ ดูท่าน้องกวางนั่งค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ดูค่ะ ยืนไม่ไหวเหรอลูก น้องกวาง น้องกวางทองจ๋านอนมายืนไม่ไหวเหรอลูก ยืนไม่ไหวนั่งท่านั้นเหรอคะ น่ารักมากเลยค่ะ น้องแมวสุดสวย ดูเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านมาเล่นข้างๆบ้านครูพันธ์ค่ะ นี่ค่ะ สนใจมากเลยค่ะ ก็น้องๆที่อยู่หลังบ้านนะคะ ส่องดูทางหน้าต่างมีความสุขมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ